โอเค I will get back to you โดยเร็ว โดยเร็วคืออะไรข้อ A quick หรือข้อ B shortly หรือข้อ C in no time แม่บอกเลยนะวันนี้แม่ปวดท้องนิดนึงนะคะ แม่ก็คือแบบว่าอยู่ไม่นานนะคะ ใครจะรีบเรียนรีบเรียนเลยค่ะ ใครจะรีบเก็บความรู้นะคะ ก็รีบแชร์เก็บไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหาไม่เจอนะจ๊ะ เพราะบางทีฉันจะแบบว่าลงอะไรหลายอย่างเยอะแล้วมันจะหาไม่เจอนะคะ โอเค อ่ะ โดยเร็วคืออะไรเร็ว I will get back to you quick อุ้ยแปลกๆป่ะ I will get back to you shortly อุ้ยมันสั้นหรือเปล่า shortly แปลว่าสั้นหรือเปล่า มีคนใน GI ถามว่าขออนุญาตสอบถามค่ะ as quick as เนี่ย หมายถึงอะไรคะ คุณนดา เดี๋ยวไปทำคลิปให้นะคะ เร็วๆ in what แป๊บนึงนะ แม่กำลังไอ้นี่อยู่ เออ โดย I will get back to you shortly I will get back to you shortly shortly แปลว่า โดยเร็วไม่ได้แปลว่าสั้น หรือคำว่า in no time เนี่ย แปลว่าเร็วหรือช้า เร็วพิมพ์ว่า เร็วให้โหวตเลข1ถ้าช้าให้โหวตเลข2 in no time เนี่ย ถ้าเกิดเราฟังเร็วๆ เราอาจจะคิดว่ามันแปลว่าช้าหรือมันเร็ววะเนี่ยงงไปหมด เออ นะ ทุกคนคิดว่ามันแปลว่าอะไร in no time which one do you think is correct เร็วหรือช้า in no time คือ I will get back to you อ่ะ มันก็คือ shortly แปลว่าโดยเร็วนั่นแหละ แต่มันมีคำว่าโดยเร็วอย่างอื่นอีกที่แปลว่าโดยเร็วเฮ้ยเน็ตอย่าลืมปิดประตู เสียงมันจากกล้อง เดี๋ยวพี่ปอปิดให้โอเค อ่ะ เร็วๆยังไงนะ in no time แปลว่าเร็วด่วนจี เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าโดยเร็วสามารถตอบได้ 2 ข้อคือ I will get back to you shortly หรือ I will get back to you in no time แปลว่าแป๊บเดียวโดยด่วนเลยค่ะนะคะ in no time หรือ shortly ก็ได้ หรือว่าเร็วที่สุดมีคำว่าอะไรอีก ASAP แปลว่าอะไร ASAP บางครั้งเขาก็พูดว่า I will get back to you ASAP ASAP แปลว่าทันทีทันใดย่อมาจาก as soon as possible as soon as possible แปลว่าอะไร เร็วเท่าที่เป็นไปได้เลยค่ะ ลูกค้าขาอย่างนี้นะคะ หรือมีอีกคำหนึ่งคืออะไรนะ as soon as possible เออ หรือ immediately แปลว่าทันที แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เขาจะใช้ ASAP นะ เขาจะไม่ใช้แบบ immediately ก็ได้แหละแม่ แต่ส่วนใหญ่ get back to you shortly มากกว่า หรือ ASAP จะใช้บ่อยกว่าอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดเราบอกว่า I will get back to you ตอนที่ฉันว่าง เพราะเราไม่ได้อยากจะ confirm เราไม่ได้อยากจะยืนยันว่าทันทีทันใด เพราะเราไม่มั่นใจว่าเราจะแบบว่าหาข้อมูลมาให้ลูกค้าทันหรือเปล่า ตอนที่ฉันว่างคือคำว่า when I ว่างคือคำว่าอะไร when I ว่างคือคำว่า when I ว่าง เร็วๆแม่ when I ว่าง คือคำว่าอะไร When I ว่าง when I free อย่างนี้เหรอ When I free, when I'm free, when I'm available. When I free ไม่ได้นะจ๊ะ มันต้องเป็น when I am free แต่คำว่า free ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใช้ในแบบว่าเชิงทำงานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยทางการเท่าไหร่ หรือเขาจะบอกว่า when I get time. When I get time เนี่ย คนไทยไม่ค่อยใช้ แต่ get time จะอยู่ในระหว่างแบบว่า ถ้าเราบอกว่า when I'm free มันจะเหมือนแบบไม่ทางการไปเลย ใช้พูดประจำวันไปเลย แต่ถ้าบอกว่า when I free ไม่ได้นะแม่มันผิด ผิด ผิดเขาเรียกอะไร ผิด grammar นิดนึง ต้องเป็น when I am free ซึ่ง I am free เนี่ย ไอ้คำว่า free ส่วนใหญ่เขาจะมักไม่ใช้กับในเชิง business ธุรกิจ เราใช้ได้กับเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช้กับลูกค้า for example แล้วก็ when I am available available เขียนยังไงเร็วทุกคน available ไม่ได้ คือมันก็จะทางการเกิน feel แบบว่าใช้คุยกับลูกค้าทางการคุยกับเจ้านายอะไรอย่างนี้เนาะคุยกับคนแปลกหน้า แต่ว่า when I get time จะอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะคะ when I get time เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราสามารถตอบกลับเขาได้โดยเร็วเลย ให้เราเปลี่ยนมาเป็น when I ว่าง when I get time I will get back to you. Get back แปลว่าตอบกลับ หรือว่าแจ้งข้อมูลกลับนะคะ แจ้งรายละเอียดกลับ อ่ะ มีงานเหลืออีกเยอะเลยค่ะคำว่าอีกเยอะคือคำว่าอะไร A lot of work to do เปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้าง A lot to ขึ้นต้นด้วยตัว G ตืดตืดและตัว T ตืดตืดมีใครคิดออกคิดออกพิมพ์ว่าพิมพ์มาเลยมั่วๆก็ได้ อะไรนะ หรือใครคิดไม่ออกเลยพิมพ์ว่า no ให้หน่อย A lot to คือการ up level คำศัพท์จากคำว่า work to do แบบมีหลายอย่างที่ต้องทำเลย เวลาเราแบบว่าทำงานอยู่ใช่ไหม แล้วแบบเราแบบอุ้ยเหลืองานอีกเยอะเลยคุยกับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ หรือบอกฝอก็ได้แบบว่า ฉันอยู่ที่ทำงานแล้วฝอถามว่า "How's your work? Are you going to finish work on time?" แล้วเราแบบโอ้โหงานอีกเยอะเลยค่ะ A lot to what? A lot to get through. ใครอยากเก่งให้พิมพ์คำศัพท์ขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าเกิดเธอไม่เรียนพวกคำศัพท์พวกเนี้ยที่เป็นกริยาวลีอ่ะหนึ่งเธอจะฟังไม่ออกสองพอฟังไม่ออกปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอบกลับไม่ได้ ตอบกลับไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือรู้สึก fail ว่าตัวเองพูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำศัพท์ก็มีความหมายนะคำศัพท์จริงๆมีความหมายเลยสำหรับคนที่แบบพูดไม่ได้พูดไม่คล่องอย่างเงี้ย เป็นเพราะว่าเรื่องคำศัพท์เลยหลักๆนะคะ A lot to get through. Alright แปลว่าอีกหลายอย่างเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์เลข1ให้แม่หน่อย เพราะว่าตอนนี้แม่ไม่มั่นใจว่าคอมเมนต์อ่ะมันใช้งานได้ไหมโอเคไหมพิมพ์เลข1ให้แม่หน่อย พิมพ์เลข1ขึ้นมารัวๆเลย โอเคปะโอเคปะนะคะ โอเค A lot to get through มีอีก ขออนุญาตแจ้งรายละเอียดนะคะ คิดเร็วๆเลยขออนุญาต เราจะใช้ may I หรือว่า can I A หรือ B พิมพ์ขึ้นมาเลย A หรือว่า B เออ เลข1คุณพิมพ์ระดา คุณยุ้ยนะคะ คุณกอฟนะคะอ่ะเร็วๆ ขอแจ้งรายละเอียดค่ะ เราจะใช้อะไรดี ระหว่าง A หรือว่า B ขออนุญาตง่ายๆเลยแม่คือ A ค่ะ คิดไว้ในใจเลยคำว่า can I คือตึ๊ดตึ๊ดได้ไหม เป็นการ request แบบ request แปลว่าอะไรแม่ไม่เข้าใจก็คือเหมือนภาษาไทยแบบว่าจุดๆๆได้ไหมเออฉันขอยืมโทรศัพท์เธอหน่อยได้ไหม Can I borrow your phone? เออฉันขอเข้างาน late ได้ไหม Can I arrive late? อะไรอย่างเงี้ย แต่ can I ก็จะไม่สุภาพเท่ากับ could I แต่ can I could I แปลว่าจุดๆๆได้ไหมเหมือนกัน แต่ may I ง่ายๆเลย may I ขออนุญาตได้ไหมคะ หรือ if I may if I may ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการบอกว่าขออนุญาตได้เหมือนกันนะ If I may, what's your name? อะไรเงี้ย ขออนุญาตนะคะ ชื่อว่าอะไรคะ คือ if I may จะมาใช้ตอนเวลาที่เราแบบว่าถามคำถามคนที่คุยด้วยแบบ เป็นคำถามที่แลดูนางอาจจะไม่อยากตอบ หรือเป็นคำถาม sensitive ถามอายุถามชื่อแล้วถามซ้ำอีกอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบ if I may interrupt for a minute for a minute แปลว่าอะไร สักครู่ เออ for a minute เหมือนกับคำว่า for a moment แปลว่า if I may interrupt แปลว่าอะไร interrupt แปลว่า ไหนใครสะกดคำว่า interrupt ได้บ้าง พิมพ์ขึ้นมาเลย interrupt แปลว่าขออนุญาตแทรก สักครู่คือ for a moment ก็ได้หรือว่า for a minute ก็ได้นะคะ If I may แทรกสักครู่ได้ไหมคะ หรือคำว่าแทรกมีคำว่าอะไรได้อีก เออ ขอหน่อยเถอะคำว่าแทรกเนี่ยเธอคำว่าแทรกมีคำว่าอะไรได้อีก ฉันขอแทรกหน่อยค่ะ สมมติว่าอยากจะพูดแทรกในที่ประชุม หรือเวลาเขาคุยงานกันอยู่ Can I นี่ can I ได้แล้ว ได้ไหม Can I แทรก Can I อะไรนะคำแรก interrupt มีอะไรอีก Can I มีอะไรอีกป่ะ Come in here come in ตรงนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าขอเดินเข้ามาในห้องนะคะ แต่แปลว่าขอแทรก Can I come in here? หรือมีคำหนึ่งคำว่าแทรก Can I jump in here? Jump ตรงนี้ก็ไม่ได้แปลว่ากระโดดแต่แปลว่าแทรก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเธอไม่รู้เลยคำศัพท์พวกนี้ จะจำแต่แค่ interrupt ว่ามันแปลว่าแทรก เวลาเธอฟังคนอื่นว่าเขาใช้คำว่า come in jump in จะงงว่าเฮ้ยจะกระโดดทำไมเนี่ย ประชุมงานกันอยู่เธอเข้าใจปะมันก็จะเออเออเลอะเลอหน่อยนะคะ May I แจ้งรายละเอียดเนี่ยคำว่าแจ้งรายละเอียดอ่ะคนไทยใช้เยอะมากคำว่าแจ้งรายละเอียดคือคำว่าอะไร แจ้งรายละเอียดเร็ว May I แจ้ง นึกเลยนึกคำว่าแจ้งคือคำว่าอะไร May I แจ้งรายละเอียดคือคำว่าอะไร May I แจ้งคือคำว่าอะไรเร็วเร็วเฮ้ยนี่นี่วันนี้นะ อย่าลืมนะเธอ อย่าลืมนะ ใครเข้ามาแล้วส่งหัวใจให้แม่หน่อย นี่กดกดกดข้างล่างตรงนี้ความรู้สึก กดหัวใจตรงนี้เลยนี่นี่นี่หน้าจอ Can I interrupt? Can I แจ้งคืออะไรนะ บอกอะคำว่าบอกบอกคือคำว่า บอกคือคำว่า tell เออ ใครแชร์แล้วให้พิมพ์ว่า already คำว่ากดปุ่มแชร์คือยังไงรู้ป่ะ กดปุ่มแชร์ตรงนี้ใน TikTok ด้านซ้าย แล้วกดคัดลอกลิงก์จบเลย คนนั้นก็จะแบบว่าเหมือนเป็นการแบบว่าอวยพรตัวเองว่าวันนี้กูเรียนไปขอจำได้นะจ๊ะคำว่าบอกเหมือนภาษาไทยอะภาษาไทยบอกคืออะไร มันไม่ทางการใช่ป่ะคำว่าแจ้งคือคำว่าอะไร inform จ้ะ นี่เห็นไหมเวลาเราเรียนเนี่ย ใครบอกว่าคิดเป็นไทยไม่ได้ มีใครบอกเธอไหมว่า อุ๊ย เรียนภาษาอังกฤษห้ามคิดเป็นไทยนะ มีป่ะ มีให้พิมพ์ว่ามีให้หน่อย บอกเลยว่าคิดได้ คิดได้ ช่วงแรกยังไงทุกคนคิดอยู่แล้วมันเลี่ยงไม่ได้นะคะ แต่ทำยังไงให้เราคิดเป็นไทยได้แล้วเราแบบฝึกได้ด้วยอย่างเงี้ย แจ้งคือ tell เอ้ย แจ้งคือ inform คือคำว่าแจ้งคือเป็นคำทางการของภาษาไทยเหมือนกัน ส่วน tell คือบอกภาษาไทยอย่างเงี้ย เราก็จำเหมือนแบบ เอ้ย ทางการไม่ทางการอะไรอย่างงี้ อธิบายคือคำว่าอะไรนะ May I explain เออ explain ได้นะ ได้ทั้งคู่นะ ทางการไม่ทางการ ฉันขออนุญาตอธิบายหน่อยได้ไหมคะ May I explain และมีอะไรอีกปะ May I ให้ข้อมูลได้ไหมคะ ให้คือคำว่าอะไร ขึ้นต้นด้วยตัว G พิมพ์มาเลย May I ให้ clarify ได้นะ clarify แปลว่า ดีเลย explain clarify เป็นตัวที่เป็น advanced ของคำว่า explain คือเหมือนกับว่า explain คือแบบขั้นตรงกลางนี้เนาะ เหมือนแบบไม่ได้ทางการสุด ไม่ได้แบบว่า advanced สุด advanced กว่า explain คือ clarify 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 คือแบบอธิบายแจกแจงรายละเอียด อธิบายเพิ่มเติม คำว่าให้คือคำว่าอะไรนะ พิมพ์ขึ้นมาหน่อยเร็ว เร็วพิมพ์ขึ้นมา give may I give ขอขยายความค่ะ พอดีลูกค้าอาจจะเข้าใจยังไม่หมดนะคะ ขออนุญาตขยายความค่ะคำว่าขยายคำว่าอะไรคะ เออเลิศใครพิมพ์นะ ฉันจะอวยพรขอให้วันนี้เธอแบบเรียนแล้วแบบจำได้ provide แปลว่าให้ข้อมูลอ่ะได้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  provide กับ give เออเลิศอยู่นะ เออวันนี้นักเรียนเลิศอยู่นะ give ถ้าแบบทางการขึ้นมาคือคำว่า provide เออเลิศเยี่ยมมาก provide แต่คำว่าขยายขึ้นต้นด้วยตัว e ขยายคำว่าอะไรนะ แม่ใบ้ให้แล้วนะตัว e May I give information yeah more แปลว่ามาก แต่ว่าขยายคือ expand นี่ใครไม่เคยใช้คำนี้เลยให้พิมพ์ว่า never ใครเคยใช้ให้พิมพ์ว่า yes I have expand คือแบบใช้ได้กับการขยายรายละเอียดด้วยขยายความ เช่น may I expand รายละเอียดคือคำว่าอะไรหุยง่ายมาก หลังจากนี้เนี่ยเราจะได้คำศัพท์เยอะ ถ้าเรียนแบบนี้นะ วิธีนี้เห็นไหมโครงสร้างประโยคปุ๊บ may I แล้วตามด้วยภาษาไทยไม่รู้นะ อันนี้คือวิธีที่วิกฝึก แล้วก็เนี่ยคำศัพท์ เพราะว่าเราจะได้รู้ไปเลยว่าอีคำศัพท์เนี้ยแจ้งอธิบายให้ขยายความเนี่ย ขยายรายละเอียดเนี่ยเพิ่มรายละเอียดเนี่ยมันใช้กับโครงสร้างอะไรได้บ้าง แปลว่าเราจะมีคำศัพท์เยอะ แล้วก็มีโครงสร้างที่แบบพูดถูก grammar แล้วก็พูดได้ยาวขึ้นเธอเข้าใจป่ะนะคะ Details ทีเนี้ย detail เติม s หรือไม่เติม เนี่ยเห็นไหมเราเริ่มได้แล้ว detail เติม s ไหมรายละเอียดส่วนใหญ่มันมีมากกว่าหนึ่งอย่างอยู่แล้ว เธอเข้าใจว่าเวลาเราจะขยายความ เวลาเราจะให้รายละเอียด เวลาเราจะแจ้งรายละเอียด รายละเอียดมีเยอะมากเติม s ค่ะ อันเนี้ยไม่ต้องไปท่องเลยว่ารายละเอียดเป็นคำนามต้องเติม s นะคะ อะไรเงี้ย มันงงแม่ อ่ะ แล้วเราต้องการจะแจ้งรายละเอียดที่เรากับลูกค้าก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับอะไร เติม the หรือไม่เติม ง่ายมากเติมหรือไม่เติม เติมพิมพ์ว่าเติม ไม่เติมพิมพ์ว่าไม่ อ่ะไป ง่ายมากค่ะเร็วๆ ให้5ให้5วิ5 4 3 2 1 เร็วมากเลยแม่ ฉันกำลังคิดอยู่เลย เน็ตฉันก็ช้าด้วย the details เพราะว่าเนี่ยอย่างที่วิกบอกไป 1 details เนี่ย เวลาที่เราแบบงงมากเมื่อก่อนวิกจะเป็นคนที่งงมาก a and the ทำไมมันเติมเดี๋ยวมันก็ไม่เติมเดี๋ยวมันก็เติมทำไมเดี๋ยวมันเติม s เดี๋ยวมันก็ไม่เติม s อย่างเงี้ย จริง ๆ แล้ว grammar มันมีที่มาคือแบบความเข้าใจ ไม่งั้นเขาจะไม่มีมาไว้ เธอเข้าใจไหมเหมือนเป็น grammar เพื่อให้ภาษามันสมบูรณ์ขึ้น เช่น ให้คนฟังเข้าใจขึ้นว่าเป็น detail ไหน detail ที่เจาะจงไหมที่เราคุยกันอยู่หรือเปล่า แล้วเป็น detail ที่มากกว่าหนึ่งหรือเปล่าใช่ไหมคะ อะไรเงี้ย May I เริ่ม inform the details? May I explain หรือ clarify the details? May I give you the details หรือว่าเปลี่ยนเป็นข้อมูลคืออะไร the information แต่ information ตรงนี้มันนับไม่ได้นะแม่ เนี่ยต้องบางอย่างต้องจำเฉยๆ เป็นแค่บางอย่างที่ต้องจำ แบบเขาเรียกว่า exceptional case เช่นทำไม information ไม่เติมก็คือมันบังคับมาว่ามันไม่เติมอย่างเงี้ย เธอเข้าใจปะก็มีบางอย่างแค่นั้นเองนะคะ แล้วต้องเป็น the information ต้องเปลี่ยนเป็น the เพราะตรงนี้เป็นเสียงตัว I a e i o u the information โอเคไหมอ่าต่อไปสมมุติว่าเราเป็น receptionist แล้วเราบอกว่าลูกค้าถามว่าคุณแนะนำเป็นห้อง single room คือห้องที่มีเตียงเดียว หรือว่าเป็น double room double room คือมีเตียงแบบ 2 เตียง เธอเคยเห็นไหม double room อ่ะ เคยให้พิมพ์ว่าเคยให้หน่อย ทีเนี้ยถ้าเราเป็น receptionist หรือเราเป็นคนให้บริการลูกค้า เราต้องการจะแนะนำเราจะใช้ I will พิมพ์ A หรือว่า I would พิมพ์ B A หรือว่า B เอ้ยระวังนะ เพราะว่ามันจะผิดไปเลยนะ สมมุติว่าโอเค let's imagine I'm the receptionist and one of my client or customer, he or she asked me whether asked me to recommend something for them. So if I want to recommend something as a service provider, then which one I should go for? Yes, I would. แต่ถ้า you บอก I will, for example, I will go for, I will go with, I will blah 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 เขาจะคิดว่าเธอเลือกที่จะตัดสินใจแล้ว เพราะว่า I will มีความหนักแน่นมากกว่า มีความชัดเจนมากกว่า คือเน้นใช้เลือก เนี่ยที่วิกบอกว่าเวลาที่ทุกคนอะใช้ภาษาอังกฤษในที่ทำงานอะอย่างเงี้ยมันจะไม่มีบอกในหนังสือ เราควรที่จะเรียนจากคนที่ไม่ต้องเรียนกับฉันก็ได้ แต่เธอสมมติว่าเธอจะไปเรียนกับใครก็ตาม เธอควรเรียนจากสิ่งที่มันใช้จริง ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษใช้ประจำวันที่ทำงาน ควรจะเรียนแบบใช้จริง เช่น I will ใช้ตอนไหนบ้าง ขอดูสถานการณ์หน่อย เช่น ใช้เลือก ใช้ตัดสินใจนะตอนนั้นเลย เช่น สมมุติว่า เฮ้ย อะไรดีอะ Oh, I forgot my phone. I will no, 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 my phone is broken ใช่ปะ I think I will have to buy a new phone เป็นการตัดสินใจณตอนนั้นเลยสิ่งที่มันเกิดขึ้น เช่นยกตัวอย่างเช่นแบบว่ามือถือเจ๊งอุ้ยต้องซื้อใหม่แล้วไม่ได้plan มาก่อนเนี่ย อันนี้คือหนึ่งในการใช้ของ I will และอีกแบบหนึ่งคือเอาไว้ใช้เลือก เช่นสมมติเราเป็นลูกค้า แล้วreceptionist ถามว่า "Okay, so we have a single room and a double room, so which one do you prefer?" เราเป็นลูกค้าเราจะบอกว่า I will หรือ I would เร็วๆ อีกรอบหนึ่งถ้าเราเป็นลูกค้าเราจะใช้ I will. I will go with. Go with แปลว่าอะไรเลือก เหมือนกับคำว่า choose อ่ะ choose คือคำว่าอะไร เลือก แตกออกไปอีก go for ก็ได้ go with ก็ได้ อุ้ยได้หมดเลยเธอแปลว่าเลือกทั้งหมดเลยค่ะ เลิศไหมเลิศให้พิมพ์ว่าเลิศมาให้หน่อย คือเวลาเรียนคำศัพท์อะไม่ควรเรียนแค่ว่าแบบ choose แปลว่าเลือกอย่างเดียว เพราะว่าหนึ่งเธอจะพูดได้ไม่หลากหลายทำไมต้องพูดได้หลากหลายด้วยแม่หนึ่งมันจะทำให้พูดเหมือนฝรั่งมากขึ้นสองไม่ต้องพูดเหมือนฝรั่งก็ได้ หนูไม่ได้อยากพูดเหมือนฝรั่งอยากจะแค่สนทนารู้เรื่อง เธอจะฟังเขารู้เรื่องไง ถ้าเกิดเธอไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร อ้าว งงเลยจ้ะไปต่อไม่ถูก เธอเข้าใจปะแต่แบบมันมีความแบบ benefit ของการเรียน ได้หลายคำศัพท์ในทีเดียวเห็นไหมได้ 3คำศัพท์ Go with, go for, choose แปลว่าเลือกค่ะ จบ I will go for the single room, please. ฉันจะไปที่ห้องธรรมดาห้องเดี่ยวแล้วกันค่ะ พอดีห้อง double room มันแพงเหลือเกิน แต่ถ้าเราเป็น receptionist เราก็จะบอกว่า I would recommend a double room. Oh yeah, the double room. เพราะว่าโรงแรมได้เงินมากกว่าค่ะ จบปิ๊ง เลิศไหมเลิศไหมคือเราจะต้องแบบเป็นพนักงานที่แบบเลิศแบบว่าแนะนำ upsell ตลอดเวลาอ่ะใครใครทำงานสายเซลล์บ้าง ใครกำลังจะไปสมัครงานใหม่ให้พิมพ์ว่า me ขึ้นมาหน่อย me me ทีเนี้ยวิขออนุญาต test นิดนึง Where do you see yourself in 5 years? เกี่ยวกับอะไร So I'm not gonna say anything in Thai so that you guys can practice your listening, your vocab, and also your writing as well, whether you get it correctly or not. I'm not going to say anything in Thai at all. So if somebody at the interview asks you, "Where do you see yourself in 5 years?" You are going to choose A or B ไปอย่างนี้เลย A หรือ B แม่จะไม่พูดไทย A หรือ B มันเกี่ยวกับ career or it's about location? So which one do you think it's about? About career. คือ where ตรงนี้เนี่ยบางครั้งเวลาเราได้ยินครั้งแรกเลย เราก็จะแบบที่ไหน เกี่ยวกับที่ไหนหรือเปล่าจริง ๆ ไม่ใช่นะคะ Where do you see yourself in 5 years แปลว่าคุณมองเห็นตัวเองเนี่ยไปอยู่ในจุดจุดไหนในอีก 5 ปีข้างหน้าคำถามนี้เนี่ยเจอบ่อยมากใน interview นะแม่บอกเลยนะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะลืมทักทายทุกคนเลยรีบมารีบสอนรีบไปเพราะว่าปวดท้อง เธอใครมาครั้งแรกบ้างให้พิมพ์ว่าแรก slash ด้วยชื่อเล่นให้หน่อย เออใครมาครั้งแรกพิมพ์ว่าแรก slash ด้วยชื่อเล่นให้หน่อยค่ะ แบบเกี่ยวกับว่าอุ้ยสายงานอาชีพ เธออยากจะพัฒนาไปในทางไหน เธออยากจะแบบอีก 5 ปี ฉันอยากจะเห็นตัวเอง แบบยกตัวอย่างเช่น พัฒนาในเรื่องของ skill แบบนี้แบบนั้น ใครอยากให้แนะนำเรื่องของว่าเอาแม่แล้วคำถามนี้ฉันควรตอบว่ายังไงบ้าง ถ้าอยากให้พิมพ์ว่าอยากขึ้นมาให้หน่อย ถ้าอยากให้พิมพ์ว่าอยากขึ้นมาให้หน่อย ฉันบอกเลยนะ ฉันสัมภาษณ์งานมาเนี่ยหนึ่งได้เพิ่มเงินเดือน จากแบบการย้ายสายงานที่ไม่เคยทำงานมาก่อน 35%ฉันมี skill เทคนิคในการสัมภาษณ์งานยังไง 2 มีนักเรียน request มาจะเรียนคอร์สสัมภาษณ์งานเยอะมากแต่ยังไม่มีกำลังจะมี แต่อีกนานอยู่นะไม่มีเวลา 3 ฉันเคยไปแข่งสัมภาษณ์งานกับ500 คน แล้วได้ไปทำงานที่ประเทศสิงคโปร์แค่คนเดียว เธอคิดดูแล้วกันว่าเธออยากไหมคือสมมุติว่ามีคุณยุ้ยใช่ไหมคุณยุ้ยมีคนแบบ คุณอ้อมสวัสดีค่ะ มีใครอีกไหมคุณอะไรนะ คุณเป้เหรอ ออกเสียงถูกปะ Anyway สมมุติว่าเขาถามเธอว่า where do you see yourself in 5 years เราควรที่จะอ่าน job description ก่อนว่าอีตำแหน่งนี้เนี่ยมันต้องการให้มี skill อะไรบ้าง เช่น มี skill อะไรบ้าง เช่นอ่ะยกตัวอย่างเช่น คิดคล่องตอบไว มีทักษะ multitasking มีทักษะขายสมมตินะสมมติ เราก็ดูว่าเราอ่ะมีอะไรแล้วเรายังไม่มีอะไร เราก็จะบอกเขาว่า in 5 ปี in 3 year for example เราจะพัฒนาในส่วนนี้เพื่อที่จะทำให้ตำแหน่งนี้เนี่ยมันแบบว่ามีผลผลิตมากขึ้นมี benefit กับบริษัทมากขึ้น คือเอาให้มันแบบ possible ไม่ใช่แบบ in 5 year I'm going to be a CEO อย่างเงี้ยเธอเข้าใจไหมมันไม่ได้ คือเอาให้มันแบบว่า sounds possible ฟังดูแล้วเออเป็นไปได้นะจ๊ะ พัฒนา skill แต่อย่าบอกแค่ว่าพัฒนา skill แบบนี้ พัฒนาอย่างไรจะทำยังไง พัฒนายังไง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบนี้แบบนั้นอ่ะอันนี้เป็นน้ำจิ้มไปก่อนละกันนะคะ อ่ะโอเค ข้อไหนยังไม่ออกจากงานที่เก่า เอ้ยเปลี่ยนดีกว่า เอาอีกปะเอาอีกปะหรือเปลี่ยน อีกนิดนึงแล้วกัน ข้อ A why did you leave your previous company ข้อ B why do you want to leave your company อันไหน A หรือ B เรายังไม่ออกจากงานที่เก่า ไปเลยเร็วๆ A หรือว่า B แม่ใกล้แม่แบบรีบพูดรีบไปเพราะว่าแบบวันนี้แบบไม่ค่อยสบายนะคะ ยังไงนะ ถ้ายังไม่ออกจากงานที่เก่าต้องเป็นอะไรนะ ถ้ายังไม่ออกจากงานที่เก่าต้องเป็น B ถูกต้อง เพราะว่ามันไม่ใช่ ถ้าเราแบบมีคนถามว่า "Why did you leave your previous company?" มันจะมีkeyword อยู่ previous แปลว่าก่อนหน้า previous company แปลว่าบริษัทก่อนหน้า ถ้ามีคำว่า did ปุ๊บแปลว่าออกไปแล้วเป็นอดีตไปแล้วง่ายมาก แต่ถ้าแบบว่า do เฮ้ยปัจจุบันนี่ว่าคำว่า current company แปลว่าบริษัทปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ฉันยังทำงานที่นี่อยู่ เขาเลยถามว่า "Why do you want to leave your current company?" ทำไมคุณถึงอยากจะออกจากบริษัทปัจจุบันที่คุณทำอยู่นะคะ โอเค alright คุณหญิงสวัสดีค่ะอาต่อนะจ๊ะ อีกนิดนึงแล้วกันนะคะ ทุกคนแม่มากี่นานแล้วเนี่ย เร็วๆ เอางี้อ่ะ ใครที่เข้ามาแล้วแล้วแบบใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำเอ้ย ในที่ทำงานบ่อยมากเลยแม่หนูเลยเข้ามาเรียน ให้พิมพ์เลขทอทหารไอ้พิมพ์เลข1มาดีกว่า พิมพ์เลข1มาให้หน่อย เออ เราจะได้รู้ว่าคนในวัยนี้เนี่ยที่กำลังดูเราอยู่เนี่ยอยู่ในวัยทำงาน หรือไม่ฉันใช้ชีวิตประจำวันมากกว่า แต่ฉันเข้ามา up level คำศัพท์เฉยๆ พิมพ์เลข2ขึ้นมาให้หน่อย เออ เธออยู่ในแบบไหน เธออยู่ในแบบไหน อะไรนะหนึ่งหรือสองหนึ่งคือทำงาน เออ อ่ะ อันเนี้ยแม่บอกเลยนะ ถ้าสมมติว่าใครที่แบบอยาก ใครที่แบบว่า อุ๊ย ฉันชอบเรียนแบบนี้เลย ฉันแบบกำลังมองหาคอร์สแบบนี้อยู่เลยนะคะ ไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ กดติดตามวิกไว้ได้ตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ สนใจสั่งซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษ สั่งซื้อได้เลยที่ www.englishnatvaravik.com หรือแอปพลิเคชัน VN English Anywhere now available on Android and iOS.